เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์
ทำเอฟเฟกต์นะคะ
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสิดังไฟนึ่งข้าวซ่อยบ่าวน้ำ <laughs> กำลังจะดังไฟนึ่งข้าว เป็นจั่งใดแม่เสี่ยว
บ่ได้เป็นจั่งใด คิดฮอดแต่ผู้บ่าว คิดฮอดแต่ผัวบ้านเวิร์
คิดฮอดผัวบ้านเวิร์น ยังคิดฮอดผัวที่นั่งรถมานำกันตอนนี้ฮะ มาฮอดก็บ่เป็นเอง คุณแม่ไปนั่ง คุณแม่ไปนั่งถ่ากินโลด บุกครัวละได
บุกก็พอบุกเนาะ
ขออนุญาตเด้อ
เฮือนบ่เฮือนงามซ้ำ เบิ่งมีแต่ขี้ฝุ่น
โอ้ย คือกันนั่นแหละ
เจ้าควันได้จ้ะ
อยู่สองเฒ่าแล้วพากันเย็นอยู่ว่า
น้ำหอมแนวไว้บ่
<laughs>
เอาไว้เป็นเกลือหมูดำเลยซองตัวนี้
หมูใส่ในของข้าว
ข้าวกับแฟนมันกินไม่อ้วน น้ำหมอจะ
มันคือหนาวแต่พี่น้องไปว่าสิให้ไปอันนอนนะ
หนาวแฮงแฮง นอนนาบ่ได้ดอก ข้อยว่า มันหนาวได้ มันหนาว มันลม
ได้ยังสิบ่ได้
ได้บ่
มันน้อย
บ่นะ ได้บ่
เออ
หม้อนึ่งเจ้ามันน้อย
น้อย มันบ่ได้ซกกึบลงไปเลยนะ
สายพานน้ำเจ้าบ่ปิด
เออ
พักตัวนี้ครับ เอาไว้ที่ไหน
ก็น้ำของเรา
อันนี้
ผู้เข้ามานี่
<laughs> พ่อบ้านใจกล้า <laughs> กำลังขัดห้องน้ำอยู่ สิซ่วย เพิ่นก็บ่ให้ซ่วย เพิ่นว่าเพิ่นสิขัดเอง <laughs> อันนี้ก็คือคุณพ่อของบ่าวน้ำเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นเป็นพ่อใหญ่บ้าน <laughs> คุณพ่อ
จัก 3 โมงก็มาฮอด
มาฮอด
ปลาไตลงไปนี่ เอาบนบ้านนี่บ่มีผู้เฮ็ดบ่
บ่เลย มีแต่คนดังปื้นอยู่ในบ้าน
ส่วนมาก เลิกกับปื้นบ่สิไปเอาไปโซ่
อันนี้ก็คุ้มเป็นปีดีกว่า
สมมุติอันนี้มัน ปีนี้อยากส่ง
เพราะว่าพวกเราก็อยู่บ่หลายคนน่ะเด้ มันก็เลยบ่เดือดเนาะ
เอาบ่าวน้ำ เจ้ามีอ้ายน้องทั้งเบิดจักคนซะ
หกคน
หกคน บ้าหลายกว่าข่อย
ก็ยืนลื่นผู้เดียวนั่นแหละ เออ สบายดีอีกรอบเลยพี่น้อง
มี
สบายดีทุกคน
โดย
นึ่งข้าว จัก เฮาสิเฮ็ดหยังกินหมูเหรอ
มีผู้หญิงจักคนบ่น้ำ
ของเรายังมีผู้หญิง
มีผู้หญิงจักคนเจ้า ผู้หญิงสอง อ๋อ ผู้ชายหนึ่ง เอ้ย ผู้ชาย แต่ก็ดีเพิ่นยังมีผู้หญิงอยู่ มีพี่น้องหกคน แต่กะเพิ่นกับพ่อกับแม่อยู่สองเฒ่าคือกันอยู่เฮือน แต่ก็ยังดีกว่าข้อย ข้อยรถแม่ผู้เดียวอยู่ เพิ่นยังว่าพ่อเพิ่น แม่เพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่นจังซี้
เรากินได้ไหมก็ได้
เรากินได้มันบ่
กินได้
เฮ็ดหยัง เฮ็ดน้ำตกบ่
ลาบ เป็นลาบหมู ลาบน้ำตกเอา
เดี๋ยวค่อยเสียไปเบิ่งกับหอม
เออ ผักหอม ผักหอม ผักสะระแหน่ ผักเสริมอะ กับหอมบัว ซอย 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 มะนาว บ้านเฮาบ่าวน้ำเพิ่น
แต่ก่อนทำดังนะนี่นะ ดังปืนก็ดังใส่หั้นเลย เออ ดังใส่หั้น
สิมีก้อนเสาแบบนี้ เฮาน่ะจำได้อยู่ แต่บ้านเฮาตะกี้ก็ แต่เฮายังน้อยๆ น่ะ เห็นอยู่ เขาเจ้าดังในกลางเฮือน สบายเลย
แม่น อยู่บ้าน
หากในเฮือนน่ะบ่เคยเห็น เฮือนบ่เคยเห็น เพราะว่าเกิดบ่ทันเฮือน
อยู่บ้านเฮาอะ
นั่นแหละ แต่ว่าคันซุเจ้ามันนั่น ทางกรถไฟ มันสิเจริญไวกว่า
หากเคยเห็นแต่ในบ้านของคนข้างบ้านน่ะ แต่ว่าใหญ่กว่านี้นะ เขาเจ้าก็สิเอาเคียงเอาอันนั้นเด้
ใส่เคียง ทุกคนก็ใส่เคียงคือกัน
ดังฟืน
สิเว้านะ เฮาหั้นดังมากับมือ แต่ก่อนอยู่บ้านปู่บ้านย่าเฮาหะ ที่อยู่บ้านพ่อเฮาหะ ก็ใหญ่กว่านั้นแหละ ใหญ่กว่าอันนี้แหละ ใหญ่กว่าของเจ้านะ ลาวก็ดัง แต่ทุกวันนี้ก็บ่มีแล้วเนาะ มันแบบ
ทำมาแห่งโลก
พัฒนาเบิด เขาจะดังแก๊สกันละเดี๋ยวนี้ เขาสิบ่ค่อยดังถ่านกันละคุมื้อนี้ ค่ำมาแฮ่งลมแฮง แฮ่งหนาว แฮ่งเย็น
พรุ่งนี้ก่อนก็จะไปถือตะกะเต่า
แล้วก็เพราะว่ามันอยู่ใกล้เซอีกเนาะ เวลาอากาศหนาวๆ แฮงเนาะ แบบเขาเอิ้นหยัง แบบคล้ายๆ เหมือนแบบว่ามันพัดน้ำ พัดแบบอายหยังมาจั่งซี้ แฮงเย็น
อันใหญ่
ฮะ
ป่าน่ะเต็มนี่
ใหญ่แฮงอีหลี
ค่อยใส่รอบเต็มป่านะ
แม่นบ่
ทั้งป่าทั้งกระปุก
ใบนี่บ่จักที่ข้อยเห็นอยู่ในคลิปที่เจ้าไปหาน่ะ
ตัวหนึ่งอีก
อันหนึ่งอีก
ตัวนี้นี่ ตัวนี้ทุกคนเอาไปดู
เออ
อันนี้
นี่แหละ เฮาสิไปใส่ปลามื้ออื่น
ใส่ปลาค่อ
ใส่ปลาค่อ
แนะนำที่เรา
ทำอะไรจ๊ะ
ทำกับข้าว
ตอบไปสิ กี่วันจะอยู่เนี่ย
อ้าว ก็ 3 วัน ก็ 3 วัน ทำไม ทำไม
ทำอะไรกินหรอ
วันนี้จะมาลาบหมูนะคะ
ลาบหมู
เพราะว่าเขาจะไปอยู่นี่ 2 วัน แล้วไปอยู่บ้านเวิร์นอีกวันหนึ่ง
แม่เสี่ยวเพิ่นสิอยู่นี่ 2 วัน แล้วไปอยู่บ้านเวิร์น บ้านหยังวะ บ้านพ่อเสี่ยว พ่อเสี่ยวเสิร์ชบ่เฮ้ย บ้านพ่อเสี่ยวเสิร์ช วันหนึ่ง
บ้านพ่อเสี่ยวเสิร์ชเหรอ
มีผัวแล้วนะจ๊ะ แม่เสี่ยวมีผัวแล้วนะ
ที่นางว่า
ตอนแรกก็บ่คิดดอก คิดว่าเว้าเล่นเว้าหัวซื่อๆ เว้าไปเว้ามาได้ผัวจริงๆ เด้อ สิบ่ได้เมือนำเฮาแล้วบัดนี้
สิไปอยู่บ้านเวิร์น
สิไปอยู่บ้านเวิร์น บ้านเวิร์นขายเหล้า โอ้ย ตายบัดนี้ เฮาสิบ่ได้เมือสองคนบ่เลย
แล้วเราก็จะไปยากอะไร แล้วเราก็ขึ้นมายามมัน
โอ้ย
เนาะ
ก็สิมายามแม่เสี่ยวบัดนี้ ยามแม่เสี่ยวกับพ่อเสี่ยว พ่อเสี่ยวเสิร์ช แม่เสี่ยวเปิด
ได้ชื่อใหม่พี่น้อง
อุกใจ ได้ผัวใหม่ก็เปลี่ยนชื่อใหม่เด้อจ้า แม่เสี่ยวเปิด
ตอนพ่อผู้บ่าวอยู่ในอัน
เออ
คิวรถสวรรค์เพิ่นชื่ออีหยัง
อีหยัง
อันอีพาด
อีพาด
พาดพาดพาดจนเปิด พาดจนกระโปรงเปิด
อยู่คิวรถนี่ผู้หนึ่ง อยู่คิวรถนี่คือนั่น อยู่คิวรถนี่คือน้องพัด แม่เสี่ยวพัด พอมาฮอดบ้านบ่าว ฮอดบ้านเวิร์น ผัดเปลี่ยนชื่อน้องเปิด
เปิดแล้วเป็นอิ่มบัดนี้เมือนะ
เออ
เซอร์ โอ้ แต่เฮิงบอก มาบัดสิบ่คุ้มฮอดมื้อบ่ เป็นอะไรคิดฮอดผัวบ่
มาก็แบบ เขาเอิ้นหยัง มาผัดบัดนี้คิดฮอดผัว บัดนี้อยากเมือละบัดนี้
คิดฮอดผัวก่อน
มื้อหนึ่งก็สิอยู่บ่ มื้อหนึ่งก็สิอยู่บ่ฮอดละเด้อบัดนี้เด้อ แม่เสี่ยว
ตอนทำกับข้าวกับ
เออ รอดูตอนทำกับข้าวนะครับ
ในที่สุด
สั่ง
ไอหวนๆ ขึ้นมาเลยค่ะ
มาแล้วก็คิดฮอดบ้านแม่เสี่ยว
เนาะ
เออ ไปนั่งซุ่มแซวกิน
กับเมือ เฮากับเมือไปบ้านเวิร์นก่อน
หนึ่งนะ สิพอชั่วโมงอะค่ะ เฮาก็คือแบบ
ขึ้นยัง
เฮาก็ขึ้นนี่ไง ก็ตอนฉันน่ะก็ไม่ดู
เหรอ
ไปดูแต่แม่เสี่ยว นอนกับแม่เสี่ยวนะเมื่อไหร่
ให้แม่ มื้อแลงนี่สิให้แม่เสี่ยวนอนตรงกลาง จักสิเผลอกอดเมียตัวเอง จักสิเผลอกอดแม่เสี่ยวบัดนี้ โอ้ย ตายแล้ว
สิกอดแม่เสี่ยว แม่เสี่ยวสิกอดก่อน
อุกใจ แม่เสี่ยวก็อารมณ์ค้างอยู่ เออ อุกใจ ขึ้นเลยเนาะ
ให้มันคุ้มจักหน่อย
คือบ่ดังสองเตาโลด เตาหนึ่งก็เฮ็ดกับข้าวจังซี้ เตาหนึ่งก็
อันนี้ฟืน
นั่น
ฟืน ดังฟืน
เฮาก็ดังนึ่งข้าวน่าสิดังฟืนน่ะนะ พูดถึง
บ่นะ แต่จะมาสั่ง
มื้อใหม่ก่อน มื้อนี้บ่แล้ว มื้อนี้ดังอันแล้ว
ครับ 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 เราดูตอนเฮ็ดครับ เราดูตอนเฮ็ดยังเป็นไม้อยู่
เออ เป็นในเฮือนน่ะบ่เห็น อันนั้นเขาให้เจ้าให้กับ
บ่ มันไม้คนละไม้ อันนั้นมันไม้แบบเฮาสาน แต่นี่คือไม้แบบเป็นแผ่นเลยหั้นนะ อีหลี แต่เคย บ่
แค่ก็ไม้เป็นแผ่นเดียวบักใหญ่เลยในเฮือน
แม่นบ่ เฮาเคยเห็นแต่อยู่เฮือนย่าเฮา แต่สมัยย่าเฮาบ่ทันเสีย ปู่กับย่าเฮาเป็นไม้แบบนี้ เฮาเคยเห็น แต่คุมื้อนี้เฮาก็บ่เห็นแล้ว แม่นบ่
ตั้งแต่ผมเป็นร้อยปีในเฮือน
เออ ถ้าน้องก็แนวนี้แหละ
ค่อยดำค่อยที่
ปวดเข่า ดำบ่หั่นเฮ้ย
เฮ้ย ไม้ก็มันกระเตี้ยวมันนะ ไม้
หวด หวดแบบว่า หวดแบบว่าเฮา อันคำเฮานึ่งฟืนน่ะเด้แหละ มันก็เลยดำ หวดเฮานึ่งฟืนมันก็เลยดำ
คือว่าข้าวนี่มันดำย้อนนั้นดังฟืน
ไปล้างมือก่อน
เกี่ยวบ่แม่เสี่ยว
ค่อยดำ
แต่ว่าอันข้าวนี้ดังฟืนนี่ยักแข็ง ถ้าดังถ่านมันยังอ่อนอยู่ มันก็ต่างกันอยู่เลย
แม่นบ่
ก็เคยแต่อัน
น้องภาษีว่าคอยช่วยข้าวดำบ่แม่นเด้อพี่น้อง ช่วยใส่กันแล้วนะข้าวเหนียวกับอุ่นนี่เขาคือ
เออ ช่วยใส่กันด้วยนะ
ผสมเลย
คันเฮานะเข้ากันเบิด
อันนี้ข้าวบ้านเพิ่นมันจะออก
มันเข้าอันนั้นนะ เข้าแบบตากบ่แห้งอะนะ
มันจะ
ข้าวแบบตากบ่แห้ง
กับพันข้าว
ข้าวแบบตากบ่แห้ง มันก็เลยสิแบบ เป็นแนวใด
มันสีแร่
อ๋อ
มันบ่ขาวปานใด
มันบ่ขาว
มันต้องได้
อีกอย่างคันว่าแบบข้าวนาเซงกันเนี่ยแบบเขารดดูด ข้าวรดดูดเอานะ
สัมผัส
ตากคันตาก
สัมผัสบรรยากาศ <laughs> แบบเต็มที่ เออ ไปครับไป
โปรตีน
แม่น เขาบอกมันบำรุงเส้นผม
เส้นหมอยบ่ บำรุงบ่
แล้วแต่เจ้า
มาทำใดก็จะปาเมียเลย
ปาแล้วนะ
อยู่นำแม่เสี่ยวน่ะ
นำแม่เสี่ยว สิลอยเมือกับแม่เสี่ยวสองคนเนอะ
มันฮือเฮาเมือไปเนาะ
เออ แม่น
เมื่อก่อนโลก
ให้ฤทธิ์สีอยู่นี่
อยู่จนสิได้ผัวใหม่
แล้วแต่เฮ้ย เอาโลดผัวใหม่เจ้านะ
จะเมือแต่เมือบ้านจะเลยได้
<laughs> หวยก็เมือบ้านเลยเนาะ สิเมือยังบ้านเจ้า ถ้าเมือก็ลอยเมือบ้านเฮาเลยพุ้นแหละ
เมืออยู่นำบ้านแม่เสี่ยวหั่นสิเมือให้
<laughs> มาอยู่บ้านแม่เสี่ยว แม่เสี่ยวบอกว่า
เข้า
นี่แหละ
เอามันต่ำโพดไง เราก็จะมาย่างหมูลาบกันนะ น้ำต้มตาลเนาะ
ได้หมดวินาทีนี้
แต่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่บอกว่าไม่กินเปรี้ยวหรอก
เออ คนบ่กินส้ม
สิว่าแต่คุณพ่อคุณแม่ยัง ผัวเจ้าก็บ่กินเปรี้ยว
จะยิ่งเรื่องมากนั้น
<laughs> เว้าอีหลี เฮาอิหยังคือกัน ถ้าเปรี้ยวเฮาบ่เอาโลด เฮาบ่ได้เว้า เออ ส้มหั่นนะ
นี่เฮ้ย นี่
เออ แนวหนีบก็มี
ฮ้อนเฮ้ย มันอากาศมันหนาว อากาศมันหนาวใส่มือเอาโลด
ให้มันไหม้โลดมือเมียข่อยหั่น สิเป็นห่วงแม่เสี่ยว
เจ้าน่ะสิเคยเป็นห่วงอีหยังข่อย
มันออก
เสมอนี่ข่อยก็สโตคนเดียว
สบอ
เออ จะซื้อเดียวทงเท่าไหร่
ถุง 3 กิโลไปเพิ่มมาเบิดเป็นกระสอบเพิ่นบอกให้ไปเอง
เออ
พอแล้วค่ะ
หนาว
แม่กับลูกเกลือไก่
คนเอาไปรถแล้วก็เอาข้าวโพด
เอาโพดเอาในเตียงแล้วก็เอาเขา
ปกหยัง ปกไก่บ่
เออ ใช่เลย ทำได้มาจับมัน
ไก่
ว่าสิเอาเมือบ้าน
โอ้ย สิเอาเมือเลี้ยงอยู่พุ้นนำบ่
ยากอีแม่ เขาจักได้อยู่ อยู่บ้านน่ะ เมือเขา
สิใส่หยัง สิเอาใส่หั่นบ่เมือ
สิใส่อันนั้น
อ๋อ
ถ้ามันสิบ่ฮ้องขับทาง
<laughs> บ่ฮ้องดอก ได้เห็นเขาเอาขึ้นรถกันอยู่
ใส่กะลา เขาก็ใส่ เมือบ่ได้บ่
อ๋อ ก็ใส่ตะกร้านั่นแหละ ตะกร้านั่นน่ะ ตะกร้า เฮ็ดตาเหลือกตาข้อหลาย กินโลด
มันบ่อยู่บ่ มันพักอยู่บ่
หาหยัง ฮะ เขียง แม่เสี่ยวเห็นบ่เขียง
ตัวเก่าเขานี่แหละ ตัวเก่าเขาตัวใหม่
ตัวใหม่ด้วย นั่นมันนั่น
เอ้า เอาตัวใหม่
มันบ่สูงคนสิเจ้า เจ้าผู้ว่าอยากจัดคนกระซ่าให้ตัวนั้นบ่ วางไว้เวลาปีนี่นะ เจ้าเสียน้ำใส่นี่
ใส่ลูกใส่น้ำ
แค่อันเดียวพอ ตัวนี้มันใส่เลย
ใส่เลย ใส่น้ำลาย
กำลังเฮ็ดน้ำตก
บ่ล่ะ อันนี้ก็มีแต่เก็บปลา
เฮ็ดน้ำตกกันกิน จะทำน้ำตกกินกันนะครับ ทำน้ำตกกินกัน
ที่ว่าไหน น้ำหนาวมือจับนะวะ
<laughs> จะแม่นเท่ เข็มขัดแม่เสี่ยว ใส่แอวแม่เสี่ยวจะแม่นเท่
จะหอดผู้บ่าว แต่ผู้บ่าวบ่เอาก็เอาเข็มขัดตัวนี้มาใส่
<laughs> แฟนของเพิ่นน่ะที่เอามัดแอว เวลาเจอผู้บ่าวจะได้ดึงสายแอวออกมามัดแขนมัดขา อีนั่นต่อยท้องเอาโลด
มาต่อยมันก็ให้อยู่
<laughs>
ผู้ชายก็มันให้อยู่
โอ้ อย่าหัวหลาย
โอ้ย <laughs> บัดพ่อข่อยบ่หัวบอกเอา วันนี้อะไรวะ อาม่าบอกว่า ทำไมลีโอไม่พูดไม่จาเลย เป็นห่วงจังเลย บ่มีหยังดอกพี่น้อง ข่อยก็บ่อยากหัวหลาย เอฟซีก็บอกว่า ลีโอไม่ต้องหัวเยอะ ลีไม่ต้องหัวเยอะ ไม่อยากฟังเสียงลีโอ ครับ จะไม่พูดจะไม่หัวนะครับ โอเคครับ อยากไปบุญบ้านเวิร์นบ่
ไปสู่ข่อยจังอุ่น
บ้านผู้บ่าวเจ้าวะเอ้ยบ้านพ่อเสี่ยวพ่อเสี่ยว
คือว่ามื้ออื่นก็ไปสู่พวกข่อยไปเอาบัตรบ่อยู่สวรรค์เนาะ
พ่อเสี่ยวพ่อเสี่ยวหยังนะ
เมื่อเลย
แม่เสี่ยวแล้วชื่อหยังนะเสิร์ชเออพ่อเสี่ยวเสิร์ชพ่อเสี่ยวเสิร์ชกับแม่เสี่ยวแม่เสี่ยวหยังนะลืมละ
เปิด
แม่พ่อเสี่ยวเสิร์ชกับแม่เสี่ยวเปิด
เปิดอีม
เปิดอาลาดไปเอาบัตรนำกัน
<laughs> เปิดอาลาดสิเฮ็ดน้ำตกกิน
เฮ็ดน้ำตก
เลย
ก็คือก้อยน่ะคือลาบนั่นแหละ
เฮ็ดคือก้อยคือลาบนั่นแหละเลย
คนบ่เคย
<laughs> บ่าวน้ำ
ปิ้งตะกี้
<laughs> ก็คือกันกับลาบซีนนั่นแหละคุณแม่ แต่ว่า
บ่ได้บักนาวบักนาวยังครึ่งหน่วย
ไม่ซื้อมาอยู่ดิ
บ่
บักนาวหลายอยู่
บักนาวในต้นนะสมัย
<laughs> เฮาสิไปนอนหน้าได้อยู่บ่หนาวๆแบบนี้
ได้
กางเต็นท์
ยังร่มจนว่า
ว่าในผังมันอุ่นนะมันไปนอน
ถ้า
เอาเลย
เขาเอิ้นหยังวะ
ผ้าขาวนะ
ถ้าเขาเอิ้นหยังวะถ้ามีคู่อันเออแม่นอยู่ดอกไปนอนหนาวก็กอดกัน แต่ผู้เดียวนี่นะ
บ่มีคู่ข่อยจะนอนจ้ะ
<laughs> แม่นบ่
บ่ได้แล้วผ้าห่ม
เธอสิไปเขาดาวบ่
<laughs>
เอาจังสิไหม
เวลาผัวกอดผัวบอกว่าฮ้อนเฮ็ดจังได๋ซะ
นอนหน้ากัน
<laughs> มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นจะออกไปนอนมื้ออื่นก็ไปนอน
บ่แล้วกับบ้านเวอร์นี่เจ้ายังบ่แล้วเด้อแม่เสี่ยว
ผู้บ่าวเสื้อส้มยังบ่ได้ถามหาเลยเนาะ
เจ้าของว่าเว้าไปว่า
เว้าอีหลีได้ข่อย
นอนหน้ากันถ้ามีคู่กับพ่อดาว
ข่อยแม่เสี่ยวข่อยเสียเจ้าผู้พ่อเสี่ยวบ้านเวิร์นข่อยเสียเจ้าเต็มที่
เนาะ
เออแม่น
เจ้าบ่เสียบ้านเวิร์นจะสิไปเสียบ้านใดบ้านใดเจ้าข่อยบ่มีให้เจ้า
ถ้าพ่อเสี่ยวบ่มีค่ารถก็ข่อยสิขอนำแม่เสี่ยวให้
เจ้าอันนั้นทอดไม่เก่งนะ
เออ
คนบ่เต้นบ่
แซ่บแซ่บแบบ
กลัวมันนัว
อยู่ว่าพูดเป็นมันก็เป็นแล้วเขา
เอาแล้วกันเอาถั่วผักไทยเนี่ยได้เป็นดำน้อยปีแล้ว
จ้าเอาก็ลงมาเราเกี่ยวข้าว
ทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เมียจ๋าทำเสร็จแล้ว
เฮ็ดอันนั้นบ่เฮ็ดแก้วกินกับอันอีฟอเรา
มาตักให้เฮาเฮาสิต้มบักนาวหน่อยหนึงบอกว่าเอาขึ้นมาถึงหน่อยไหมเฮ้ย
เสร็จแล้วนะครับ
ลาบหมูลาบหมูข้าวแลงนะกัน
กินอันนั้นบ่เฮ็ดท่าเดียว
กำลังจะไปกินกัน
แล้วแต่ละ
มันเบิดกันอยู่บ่ท่านึง
เบิร์ดกินนำกันนั่นแหละผ้าเดียวอ่ะซุ่มแซวนำกันนั่นแหละ
กับแม่ไง
ครับ ก็ติดตามคลิปหน้านะครับคลิปครับผม
นะคะสำหรับคลิปเจซีกับพ่อกันมืออื่น
ครับ
สิออกนานะคะมืออื่น แล้วแต่บ่าวน้ำสิพาไปเฮ็ดหยัง
<laughs> ติดตามพรุ่งนี้นะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันครับ ครับ คำพูดใดวาจาใดพูดไปไม่ไพเราะหรือว่าไม่เพราะก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็เขาเรียกอะไรวะ จะปรับปรุงทุกการติชมนะครับ เอ้ย การ นั่นแหละครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ